ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็คือมาเพื่อลาจากนะครับสำหรับ Anime World Tower Defense นะ คือเหมือนตัดสินใจให้ทำคลิปนี้เพราะว่าเอ้ยน่าจะมาเป็นการยืนยันกับตัวเองนะครับว่าเราอาจจะไม่ได้เล่น map นี้แล้ว แต่คือวันนี้จะมาพูดถึงความรู้สึกของเจ้า map นี้ด้วยนะครับ หมายถึงองค์รวมทั้งหมดเลยนะครับกับความรู้สึกของผมเองนะ จากช่อง ZNOOZE เองเนี่ยแหละ คลิปนี้จะคุยกันไปยาวๆนะครับ แล้วก็ มี ขนมอะไรเงี้ยหรือเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็เอามาดูได้นะครับ หมายถึงว่าเอามาฟังเอามาอะไรได้ หรือใครจะฟังเป็นพอดแคสต์อะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นที่ต้องดูภาพอะไรนะคลิปนี้ คือด้วยความที่ว่าช่วงนี้เอาจริงๆเป็นช่วงที่ผมเบื่อระดับหนึ่งเลยเกี่ยวกับพวก Anime Tower Defense นะครับ แต่ต้องบอกได้เลยว่า ผมเนี่ยมีประสบการณ์ลึกๆกับ map นี้อยู่เยอะพอสมควรครับ แล้วก็ ถามว่าทุกคนเคยถามผมว่าเอ้ยแม่งไม่เคยพอใจอะไรสักอย่างเลยไอ้ช่องเนี้ยมันก็เล่นเกมไหนไม่เคยพอใจเลยเกมไหนมันเปิดมาอะไรเงี้ยผมแค่จะบอกว่าเกมที่ผมพอใจนะเอาจริงๆ ถ้าองค์รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย คือ Anime World Tower Defense เลย คืออันดับหนึ่งของผมเนี่ย ผมก็ยังชื่นชอบใน Anime Adventure นะ แต่หมายถึงว่า Anime Adventure เนี่ยไม่ได้ดีไปกว่า Anime World สำหรับผมนะ เพราะว่า Anime Adventure ในความคิดของผมเนี่ยคือผมติดเพราะผมเล่นได้ แล้วก็มีความรู้สึกติดพันเกี่ยวกับมัน แล้วก็ระบบของมันด้วยนะครับ ต้องบอกได้เลยว่ามันต่างกันตรงนี้ แต่กลับกันคือ Anime World เนี่ยถามว่าเป็น map ที่ผมเคย แบบทิ้งสเปคเอาไว้ไหมหมายถึงสเปคก็คือแบบเฮ้ยมันต้องเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยผมบอกได้เลยว่า map เนี้ยใช่ แต่มันก็ติดแค่อย่างเดียวคือ ผมแม่งพยายามจะวน loop เข้าไปเล่น 30-40 ครั้งนะต้องพูดอย่างนี้เลย 30-40 ครั้งเนี่ยเข้าไปลองเล่น แต่บอกตรงว่ามันไม่ใช่แนวจริงๆ คือ มันคือทุกอย่างดี เหมือน อารมณ์แบบว่า Anime World Tower Defense เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเหมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ ผมแม่งชอบเขาทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียวคือนิสัยเราเข้ากันไม่ได้ อารมณ์แบบนั้นเลย อันนี้คือ map นี้เหมือนกัน Anime World Tower Defense เนี่ยคือทุกอย่างตรงสเปคหมดเลย แต่ นิสัยเราไปกันไม่ได้ คือเหมือนแบบ โอ้โหเธอสวย เธอแบบดี เธอแบบไม่เคยมีอะไรที่มันแบบมีแบบสิ่งที่ผมแบบติดขัดเลยเบียจะมีอย่างเดียวคือ พออยู่ด้วยกันแล้วนิสัยแค่เข้ากันไม่ได้เฉย นะครับ อารมณ์แบบนั้นเลยครับสำหรับ Anime World Tower Defense นะ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกกันเลยนะ ถ้าใครจูนติดแล้วก็เล่นเจ้า map นี้ได้นะ คือมันจะเป็น map ที่ ผู้พัฒนารักคุณ 2 คือทำตามด้วย passion 3 คือเขาไม่ยอมทิ้ง map ไม่ได้ยอมแพ้ 4 คือเขายังคงปรับอยู่มาเรื่อยๆ 5 ก็คือแบบว่าเขาทำ map มานานมาก มายาวนานมาก เทียบพอกับ All Star Anime Adventure อะไรพวกนี้ได้เลย แต่เป็น map ที่ยังเป็นม้ามืดอยู่และยังไม่คงปิด เข้าใจปะคือ All Star อย่างหลังๆก็มี drop ไปบ้าง Anime World ก็มี drop ไปบ้าง แต่ก็คืออย่างที่บอกคือ All Star มันจะมีเสียงแตกบ้างที่แบบเฮ้ยโอ้อันนี้แบบมันยังไม่ปรับนะนู่นนี่นั่น Anime World มันก็มีเรื่องของเสียงแตกเหมือนกันแต่ เอาจริงๆคนที่เขาเล่นจริงๆอ่ะเขาชื่นชอบแล้วก็รักเจ้า map นี้กันมากนะครับแล้วบอกได้เลยว่าที่เคยถามว่าเฮ้ยพี่ชอบสไตล์ไหนอะไรเงี้ยโอ้โห map ดี นะครับแล้วก็ที่เคยพูดไว้ก็คือมีการรีเมคใหม่ด้วยคือรีเมคใหม่นะไม่ใช่ remaster นะครับคือเขารีเมคใหม่หมดเลยก็คือแก้ใหม่แก้ระบบแก้อะไรทุกอย่างหมดเลยนะครับแล้วก็ดูดิขึ้นอันนี้คือโมเดลในเกมนะทุกคนพวกตัวละครอะไรพวกนี้คือผมเอามาเปิดให้ดูคือเฮ้ยโอ้โหมันทำสวยมากแล้วถามว่าเอ้ยมันคือโมเดลที่ผมชอบคือแบบไหนคือแบบนี้เลยนะเอฟเฟกต์ที่ผมชอบแบบไหนก็คือแบบนี้เลยก็คือผมบอกแล้วนะมันคือความสวยทุกอย่างที่ผมชื่นชอบหมดเลยนะครับทั้งเรื่องของงาน 2D คือจะสังเกตได้ว่าพวกตัวละครเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวละครที่ เป็น3มิติถ้าส่วนใหญ่3มิติอาจจะเป็นเจ้าเหมือนไอโดกอนตัวแรกนะแต่อันอื่นดูดิ มันไม่ใช่3มิติแต่ว่ามันเข้ามาเนี่ยมันสวยหมดเลยอย่างเช่นชุดจินเบหน้าตรงหน้าตาอะไรเงี้ยโอ้โหมันดูดีหมดเลยนะสำหรับผมอะ ผมเลยคิดว่าจริงๆคลิปนี้ผมมาอวยมาชมแหละแต่คือสุดท้ายคือผมอวยผมชมผมก็ไม่ได้เล่นนะคือไม่งั้นคือมันจะเป็น map ที่ผมเนี่ย map อื่นๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้แตะอะไรเลยแล้วก็ยังคงหา map อื่นๆเล่นอยู่แต่เจ้า map แบบนี้เนี่ย บอกได้เลยว่ามันคือผมยังคงเสียดายอยู่นะที่ผมไม่สามารถที่จะเล่นมันได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนแบบนิสัยเราเข้ากันไม่ได้จริงๆ แต่บอกได้เลยว่าสำหรับคนที่สนใจจะเล่นนะผมว่าไปลองดูก่อนถ้าจอยติดได้แล้วก็เสพกับพวกเอฟเฟกต์พวกอะไรอย่างเงี้ยพวก cutscene อะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าดีทุกตรงนะครับแถมผู้พัฒนาหรือว่าทีมของ map แบบนี้เนี่ยเขาเนี่ยรักผู้เล่นเขามากๆนะคือเขาจะมีคอยอัปเดตอยู่ตลอดจะมีพูดคุยอยู่ตลอดแล้วก็จะสามารถที่จะติดต่ออะไรเขาได้ทุกช่องทางนะครับแล้วก็พวกโกงพวกไกด์อะไรเนี่ยเขาพยายามจะอัปเดตให้ทั้งมือใหม่แล้วพยายามจะปรับให้กับคนที่เข้ามาเล่นใหม่เข้าใจและเล่นได้ง่ายอยู่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะว่าเจ้าของ map นี้เป็นคนไทยนะครับคือมันเรียกว่า map ไทยนั่นแหละที่ถ้าผมมันคือสิ่งที่ผมต้องการด้วยซ้ำที่เขาบอกว่าเฮ้ย map คนไทยที่อยู่ในหัวหอกของ Tower Defense Anime ซึ่ง map แบบนี้ใช่เลยครับใช่เลยผมก็เลยแบบอยากจะทำคลิปนี้เพื่อมาบอกว่าเฮ้ยตัวผมเนี่ยอาจจะไม่จอยหรืออาจจะไม่ติดแต่ เพื่อนๆสามารถที่เขามาเล่นได้และถ้า enjoy กับ map แบบนี้ได้ผมก็อยากจะให้เขาเนี่ยแบบว่า map เขาแบบดังไปเรื่อยๆคือ map เขาจริงๆเขาไม่ได้ต้องการจะดังหรอกนะเพราะว่าตัวเขาอะ คือคนเล่น900เขาก็ยังทำต่อคนเล่น 1,000 เขายังทำต่อเหมือนที่บางทีน้องๆมาถามคำถามกับผมว่าเฮ้ยพี่ map นี้มันจะรอดหรือเปล่าคุณก็ดู map นี้สิมันรอดไม่รอดแต่มันไม่ทิ้งคือ1อย่างคือเขาไม่ทิ้ง2คือเขาไม่ปิด3คือเขาเปิดต่อ4คือเขาก็มี community ที่รักเขาอยู่แล้วคือถ้าคุณอยากจะไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่มันอบอุ่นที่แบบเฮ้ย dev ก็แบบไม่ได้ร้ายกาจอะไรขนาดนั้นพูดคุยกันได้แบบมีแบบ น่ารักน่ารักแกะกันก็แบบเนี้ยก็คือทุกอย่างเลยนะครับ ต้องบอกได้ว่าทำไมถึงมาทำคลิปอวยแบบนี้ใช่ไหมก็บอกแล้วช่วงนี้ผมเบื่อนะแล้วคือ พวก map อื่นๆเนี่ยผมก็ยังรออยู่อย่างเช่นสิ่งที่ผมรออยู่ก็คงจะเป็นAnime Reborn ซึ่งวันที่1ถึงวันที่5แล้วก็หลังจากนั้นนะแล้วก็จะมีเรื่องของการกลับมาของ Anime Crossover อันนี้คือ2 map ที่ผมรออยู่นะครับแล้วก็ยังรออัปเดต Anime Vanguard อยู่คือมันเป็นสไตล์ที่แบบเอาจริงๆอย่างเช่น Anime Vanguard ผมโดนดราม่าใช่ไหมคือผมเนี่ยไม่ชอบ ทีมคนทำ Anime Vanguard ก็จริงแต่ ต้องบอกได้ว่ามันเป็นสไตล์ที่ผมเล่นกลับกลายเป็นว่าผมชื่นชอบใน Anime World หมดแต่มันไม่ใช่สไตล์ที่แบบผมจะถนัดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือสำคัญที่สุดคือผมเนี่ยเข้าวงการ Anime World Tower Defense จาก map แบบนี้นะครับบอกตรงเพราะตอนแรกอ่ะผมมีความสงสัยเฉยๆว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงไม่เล่น map คนไทยกัน ใช่ไหมคือตอนนั้นนะมันจะมีตอนที่ผมเล่นจะมี Anime Adventure มี All Star ใช่ไหมแล้วก็มีอีก map หนึ่งคือแบบม้ามืด Anime World Tower Defense มี3 map หลักๆครับที่ผมรู้จักนะไอ้ Ultimate ผมไม่นับแล้วกันทุกคนอาจจะรู้จักอยู่ Ultimate Tower Defense อะไรอะนะครับ ก็ ผมเลยตัดสินใจเอ๊ะทำไมเราไม่สนับสนุนคนไทยเล่น map คนไทยล่ะผมก็เลยเล่น map คนไทยมาตลอดโดยที่แบบไม่ได้สน AA ไม่ได้สน ASCD เลยนะครับ ก็เลยเล่น map คนไทยมาตลอดจะสังเกตได้ว่า เนี่ยครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะคือเนี่ยเป็น ID เก่าของผมตั้งแต่ยุคที่ล็อบบี้มันยังเป็นแบบนี้หน้าต่างมันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับเนี่ยครับคือผมอัดอันนี้เป็นช่องเก่าของผมเนาะคือผมก็อัดตั้งแต่ช่วงนี้แหละครับแล้วก็เล่นมาตลอดนะครับ ก็คือเล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนั่นแหละเล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนั่นแหละครับแล้วผมก็ตัดสินใจที่จะย้ายมาเล่น AA อีกที ในช่วงประมาณ 2-3 เดือนให้หลัง นะแล้วก็จริงๆเล่นแต่เจ้านี่มาตลอดเลยนะครับ ต้องบอกได้ว่า มันเป็นแมปที่มีความทรงจำกับผมแล้วกันนะแล้วถามว่ามีคนถามว่าปัจจุบันทำไมถึงเล่นไม่ได้มันหลากหลายเหตุผลนะครับเหมือน มันจอยไม่ติดเพราะระบบแล้วก็ความไกลของมันด้วยข้างในหลายๆอย่างด้วยผมก็ไม่สามารถที่จะแบบอธิบายให้เข้าใจได้นะ คือมันคือรวมหมดอะก็คือล็อบบี้ที่ผมไม่ชอบนีโอโตเกียวแบบนี้ไม่ทำ สองคือความหลากหลายของ gameplay แบบนี้เขาก็ไม่เหมือนที่ไหน แล้วก็ คือมันไม่เหมือนใครเอาง่ายๆคือมันเป็น map ที่มีความ unique เป็นของตัวเองไม่ได้แบบไปก๊อปใครไม่ได้สนใจใครเอฟเฟกก็ทำของเขาแล้วก็ระบบการเล่นก็เป็นของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันครบครับคือ map เอฟเฟกสวยไหมสวยเนี่ยทุกคนดูดิเอฟเฟกสวยโมเดลได้แล้วก็แอนิเมชันดี คือไม่มีอะไรให้ติอ่ะ แล้วจะมีคนบอกว่ามีปัญหากันนู่นนี่นั่นใช่ไหมในเรื่องของ ตัว Optimize Map ที่มัน lag ๆเขาก็แก้เป็น map Patch Anniversary แล้วนะครับ ที่อัปเดตครั้งใหญ่ที่มันเป็นการ Remaster ก็ทำให้ดีขึ้นทำให้ลื่นขึ้นอยู่นะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับแบบนี้แล้วถามว่าล่าสุดที่ผมมาทำคลิปอย่างเงี้ยนี่คือtrailer ล่าสุดฮาโลวีนเขาก็อัปเดตนะครับ แล้วก็มีฮาโลวีนอัปเดตเขาก็อัปเดตมาแล้วก็ summer ก็อัปเดต คือเป็น map ที่ late ต่อการอัปเดตแบบน้อยมากๆ คือ late ก็มีแต่แบบวันสองวันอะไรเงี้ย คือมันน้อยมากๆ แล้วเขาก็จะออกมาขอโทษตลอดนะเฮ้ยผม late นะผมแบบทำช้านะอะไรเงี้ย แล้วก็ แทบจะมีดราม่าน้อยมากๆนะ คือแทบจะไม่มีเลยมั้งสำหรับ map แบบนี้นะครับ คือดราม่าอะไรเนี่ย มันจะไม่มีเลยนะ เนี่ยดูอย่างยุคเก่าเขาก็ทำแอนิเมชันแล้วก็เป็น map ที่อวยแบบแอนิเมะญี่ปุ่นสุดๆ เพราะว่าจะมีเสียงพากย์ญี่ปุ่นกับทุก trailer กับทุกอัปเดตเลย แล้วก็ในเกมเนี่ยจะมี skin แปลกๆ ลึกไปกว่านั้นผมแค่จะบอกว่า skin บางทีมี blessing หรือเรียกว่า cosmetic แยกกันไปอีกทีอีก บางทีมี skin unlimited อีกที่มันเป็น unlimited จริงๆ คือต้องบอกได้เลยว่าแบบนี้มันครบครันจริงๆอ่ะ คือถ้าจริงๆนะ ถ้าผมเลือกเล่นนะ ผมคงอยู่แบบนี้ คงไม่ไปที่อื่นแหละ แต่บอกได้เลยว่าระบบเนี่ย ผมเล่นไปแล้วมันไม่อินจริงๆ คือมันไม่อินสำหรับผมจริงๆ ผมมันต่อไม่ติดจริงๆ แต่ก็อย่างที่บอกคือเนี่ยชมมาตลอดทั้งคลิปเลย ยังไม่มีอะไรที่ไม่ชมเลย แต่สิ่งเดียวที่มันไม่ได้สำหรับผมก็คือผมเล่นแบบนี้ไม่ได้แค่นั้นเอง เนี่ยคุณดูเอฟเฟกต์ดิ ทุกๆ trailer นะคุณจะสามารถแล้วก็แบบเนี้ยตัวละครเยอะมาก คือจะเล่นตัวไหนก็ได้ในสิ่งที่แบบเฮ้ยคุณบอกอยากให้ map นู้น map นี้มา มันมาทุกเรื่องแน่ๆ ผมแค่จะบอกเกมก็มานะครับ คือมันมาทุกเรื่องทุกคนไม่ต้องห่วงเลย มันจะไม่มีเรื่องไหนไม่มาไม่มาเนี่ยไม่ต้องห่วงมันมาแน่นอน แล้วคุณจะได้แทบจะทุกร่าง คือถ้าคุณเป็นคนชอบอนิเมะมากๆแบบเนี้ยคือคุณได้ทุกร่างแน่นอน ได้ทุก skin ได้ทุกอย่างมายันมังฮวา มายันเกม มายัน Persona มายันเกมดังๆ หรืออะไรเงี้ย คือถ้าเจ้าของเขาอินอะไรตอนไหนเนี่ย เตรียมตัวได้เลย และแบบนี้คือไม่ค่อยเอาออกนะหมายถึงว่าพวกอนิเมะอะไรเงี้ยไม่ค่อยเอาออกนะ เพราะว่าเขาเอามาใส่แบบยับยับเลยนะครับ ต้องเรียกได้ว่า โอ้โหเนี่ยโทจงโทจิอะไรทุกคนไปนั่งรอแบบอื่นเลยแบบนี้มันมีมาให้ครบ คือครบครันเลยอ่ะต้องเรียกแล้วถามว่าพูดอย่างนี้คือ โอ้ยพี่มันเยอะขนาดนี้มันจะไปทำสวยอะไรข้างใน สวยทุกตัว ผมบอกเลยสวยทุกตัว คือตัวเนี่ยสวยหมดนะครับเอฟเฟกต์นี่สวยหมดไม่ต้องห่วงเลยแต่ละคนมันก็ถามว่าคนตอนนี้คือไม่เยอะไม่น้อยแต่ประเด็นคือเราเข้าไปเล่นของเราเรา 100,000 คน 200,000 คนไม่ได้มาเล่นกับเราหมดถูกไหมเราก็เล่นกันของเราไม่ก็เล่นกับเพื่อนสัก3-4 คนอะไรเงี้ยเนี่ยยูโกงยูกิมันมีหมดแล้วถามว่าเอฟเฟกต์ทุกตัวสวยหมดไหมทุกเนี่ยสวยหมดนะครับ ทุกตัวคือสวยหมดไม่ต้องห่วงทุกคน คือมันไม่มีอันไหนที่มันไม่สวยแหละสวยยันตัว rare rare ก็สวย ตัวระดับลุงก็สวย เนี่ยเซนเซย่ามีแบบไหนเอาเข้ามาบ้าง ไม่มีอ่ะมีแต่แบบนี้แหละ ผมว่า ซึ่งเนี่ยอีโป้เนี่ยทุกคนจะได้เอาอีโป้มาเล่นเนี่ยแล้วถามว่าตอนนี้ผมแค่บอกตรงว่าอีโป้เล่นได้ไหมเล่นได้นะคือมันเป็นตัวละครที่เขาบอกว่าคือเขาอวยกันขนาดนี้เลยคนเล่นในแบบนี้เขาบอกว่าทุกตัวสามารถเอาไปเล่นได้คุณสามารถจัดทีมของคุณเองได้เลยนะครับ เขาพูดไว้อย่างนี้ซึ่งผมบอกเลยว่าจริงจริงแท้แน่นอนนะสำหรับเจ้าเกมนี้เนาะ ก็คือคลิปนี้ผมมาอวยแหละแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือผมมา บอกลาด้วยนะครับเพราะว่า ผมเสียดายจริงๆที่แมปแบบนี้แบบดีๆแบบนี้เนี่ยมันต่อไม่ติดกับตัวผมเองเนาะส่วนเพื่อนๆที่ต่อติดแล้วอะไรเงี้ยผมก็ดีใจด้วยครับดีใจด้วยจริงๆนะสำหรับคนรักแบบ Anime World นะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นคลิปเหมือน ปาดคอตัวเองอะว่าแบบ เกมดีขนาดนี้ทำไมเราถึงไม่ ได้เล่นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ โอเคทิ้งท้ายไว้อีกทีเลยถ้าถามว่าเกมไหนในอุดมคติของผมนะ นอกจาก Anime Adventure ที่ผมชมที่ผมอวยมาตลอดก็คือเจ้าแมปแบบนี้แหละ Anime World Tower Defense นะครับอีกหนึ่งเกมน้ำดีต้องเรียกว่าน้ำดีในวงการ Anime Tower Defense นะครับ มันครบจริงๆอ่ะทุกคนมันครบจริงๆมันไม่มีตรงไหนที่มันไม่ครบเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ก็เจอคลิปหน้าครับช่วงนี้ก็เบื่อๆนิดนึงนะสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย